เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ขับรถไปไหนเลย ส่วนมากจะอยู่แต่บ้านนะ ไหนรถเป็นสายๆวะ รู้สึกว่ารถมันสายๆยังไงก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ ไม่เป็นไร ช่างมัน จอดใส่ถุงมือก่อนนะครับ อันนี้อาจจะเป็นคลิปแรกของของปี ของปีในช่องนี้นะครับ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ลงคลิปมานาน น้ำมันเหลืออยู่สี่ห้าขีดสี่ขีด งานนี้น่าจะไปได้อยู่ ตรงนี้มีหลุม หลุมหนาเตอะเลยเราลงไปไม่ได้นะครับ แต่ว่า ผมมานั่งดูคลิปตัวเองตอนอัดนะครับ ก็คือ เวลาที่ผมขับ รถนะครับ จะเป็นคันไหนก็ช่างนะ แล้วผม ใช้กล้องตัวนี้อัดอะ จะเป็น GoPro สี่นะครับ เวลาที่อัดเนี่ยก็คือ กล้องเนี่ยคือมันไม่มี ตัวกันสั่นนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ กล้องมันจะสั่นเว้ย แล้วลมเวลาลมตีอ่ะคือหน้าเราก็จะสั่นนิดนึงอ่าแต่ว่ากล้องมันจะพาสั่นมาก ครับเนี่ยวิ่งประมาณหกสิบเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะเห็นผมแบบ สั่นมากเลยนะ เออ โอเค ก็จะเลี้ยวผม ใจเย็นเด้อ อันนี้คือผมมาลองดูนะว่าถ้าผมขับไกลๆเนี่ยความรู้สึกมันจะเหมือนตอนที่รถยังไม่โหลดไหม เพราะว่าตอนตอนแรกเนี่ยคือผมเอาโช้คขึ้นสุดเลยนะครับขึ้นสุดเลย แล้วทีนี้ผมรู้สึกว่าไม่ชอบนะครับรถมันดูสูงๆด้านหน้ามันดูแบบเกินๆนะครับผมก็เลยโหลดลงไปอีกหนึ่งนิ้ว เพราะตอนแรกอ่ะเพราะตอนแรกอ่ะผมโหลดลงไปนิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งเนี่ยคือมันปวดปวดตรงคอครับปวดมาก ก็เลยเอาเอาขึ้นมาอีกดีกว่า แล้วก็เวลาตกหลุมแบบหลุมแบบแรงๆอะครับมัน มันแบบสะเทือนอะสะเทือนกลัวตรงหน้ารถมันไอเนี่ย กลัวตรงหน้ารถมันชนนะครับชนด้านบน ก็เลยโหลดลงมาเหลือสักเนี่ย หนึ่งนิ้ว นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยโหลดไปเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นข้อโหลดนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน นะแต่มันเตี้ยมากผม ว่าจะไปเอาหลังขึ้นอยู่เอาด้านหลังขึ้นนะครับแต่ว่าโหลดหน้าแต่ว่าเอาหลังยกอย่างเงี้ย จะดูเท่ดี โอเค คอกซิ่งหรือเปล่าวะนะ น่าจะเป็นคอกซิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวา โอเค ถึงแล้วที่เลี้ยวโอ้โหเขาเป็นคอกครับไม่ซิ่งเท่าไหร่ แต่สีนิดหวานแหวว สีนี่หวานแหววมากเลย โห แต่เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ารถเยอะหรือเปล่านะครับถ้ารถเยอะนี้ก็ เยอะหรือเปล่านะ ปั๊มแก๊สร้อยเอ็ด เยอะเปล่าวะ ไม่น่ามี โอ้เยอะชิบหาย ชิบหายเลย น่าจะเข้าได้นะครับ น่าจะเข้าได้ เอาเข้าเกียร์ไม่ได้อ๋อได้แล้ว โอ้โห มาสด้าวิ่งอย่างเร็วอ่ะ <laughs> เออคนพี่แกรีบอ่ะเออเราเราไปตามแกดีกว่า ไปไหนดีวะ เลี้ยวแม่งเลยดีกว่า กูไม่เข้าหรอก เดี๋ยวคลิปนี้ลงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปปิดคลิปในช่องนะครับ แต่ก่อนนะครับ ผมจะไปปิด คลิปไหนที่ ทำมั่วออกมาเดี๋ยวผมจะปิดไว้นะครับ เอาเอาคลิปที่แบบ เอาคลิปที่แบบ เออมันมีสาระขึ้นมานิดนึง <laughs> รู้สึกว่าลงไปไร้สาระมากเลยนะ ถ้าเป็นคลิปตอนนั้นก็ทำไปงั้นๆนะครับทำมั่วๆนะ รถสวยอ่ะ ใกล้ถึงคิวยังวะเนี่ย ไม่ ฉันจะไม่ตรง ฉันจะเลี้ยว เฮ้ย ไฟเขียวพอดี เฮ้ย อ่าอ่าอ่า โอเค เราค่อยๆไปดีกว่า ไม่รีบเนี่ย ใกล้ถึงแล้วเนี่ย เซเว่นเปิดปะวะ เดี๋ยวเขาปิดวะเนี่ย เปิดอยู่ โอเค เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง เอ้า ลืมใส่ถุงมือห้าขวด โอ้ย เฮ้ย อา ร์ สาม เจอ อาร์ สาม ไปก่อนเลยพี่ ถ้าพี่จะมาขนาดนี้แล้วนะ พี่แกจะเลี้ยวอ่ะ โอเค เออโห อืมไปแล้วกัน ผมชอบอ่ะ แบบสีอย่างเงี้ย สีแบบขาวๆอย่างเงี้ย ขาวๆ ล้อเหลี่ยมๆเลย ล้อเหลี่ยมๆ ผมก็อยากได้สีขาวอยู่นะ ไอ้คันนี้ก็อยากเป็นสีขาวอยู่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอหมด หมดงวด เดี๋ยวเราเจิมสีขาวกันเลย โห ฟืน ขนฟืนโคตรเยอะ โอเคเราจะใกล้ถึงบ้านแล้วนะครับ น้ำมันผมยังหมดไปสองขีดเหมือนเดิม ตั้งแต่ ที่เติมไว้ เติมไว้สองร้อย ไม่ได้อะไรเลย โอเคแหละ เออผมรู้แล้วผมจะซื้ออะไรผมจะไปซื้อน้ำแดงไว้ส่ง ไว้ส่งไว้ชงกิน ไว้ชงกินนะครับเป็นน้ำแดงเฮโรบอย กินก็ดีนะ ไว้กินแบบแช่ตู้เย็นกินเย็นๆนะ พูดแล้วหิว
We gon' be okay. We gon' be alright. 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 We gon' be okay. We gon' be alright.